ผมบอกว่า เมื่อกี้นี้แม่ได้สติขึ้นมา แล้วยกมือขึ้นชี้ไปข้างบนชั้นสามพูดว่า เขาไปต่ออายุให้แม่แล้ว ตอนนี้ พอผมได้ยินก็ขนลุกไปหมดทั้งตัว ว่าเป็นเรื่องประหลาดใจมาก เพราะทุกคนได้ยินได้เห็น แล้วคุณแม่ก็ค่อยๆมีกำลังหายจากป่วยตั้งแต่นั้นจนมาบัดนี้ แข็งแรงขึ้น เมื่อหายป่วยแล้ว ผมถามแม่ว่า แม่รู้ได้อย่างไรว่าผมขึ้นไปต่ออายุให้แม่ แม่บอกว่าแม่ไม่รู้ตัวพูดอะไรออกมาบ้าง รู้แต่ว่า ใจมันหวิววิว เหมือนเทียนที่จุดไว้ กำลังถูกลมพัด จะดับไม่ดับแล แล้วก็ค่อยๆกลับสว่างขึ้น แม่ก็กลับรู้สึกตัวเท่านั้น แม่ผมเวลานี้แข็งแรงดี